สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ความเห็นส่วนตัวใช่แตงโมไหม แอนนาเปิดภาพถึงภาพหลุดบนเรือ เชื่อเป็นแตงโมหรือไม่ จากประเด็นที่หลายคนจับตามองความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ตอนนี้มีประเด็นเรื่องภาพด้านหลังใส่ชุดแบบเดียวกันกับแตงโม อ้างว่าเป็นแตงโม โดยแซนวิสาพัฒน์ยอมรับว่าเป็นแตงโมจริงๆ ตนเป็นคนถ่ายภาพนี้เอง ล่าสุดแอนนาเพื่อนสนิทแตงโม มีการรายงานข่าวนี้ผ่านรายการเผ็ดมันบันเทิง ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า วันที่แตงโมขึ้นเรือถามว่าใช่ไหม คาดว่าน่าจะจริง แต่ไม่ขอฟันธง คิดว่าเป็นเพราะแสง ฟิล กำลังโดนแอบถ่าย อารมณ์ยกแขนพอดี ปกติแตงโมเป็นคนที่เห็นคนแอบถ่าย จะเรียกเข้ามาถ่ายด้วยกันเลย เพราะแตงโมจะถ่ายเซลฟี่ให้ รู้ว่ามุมไหนของตนเอง ถ่ายแล้วสวย อันนี้คงจะเป็นภาพแอบถ่ายมากกว่า แต่ไม่รู้นะ ถ้าเป็นแอนนา ก็ไม่เอามาปล่อยนะ เราว่าภาพมันไม่เหมาะสมที่จะเอามาปล่อย ไม่ขอ confirm ว่ารูปนี้ใช่แตงโมจริงหรือไม่ แต่ก็มีความเป็นไปได้ ส่วนตัวรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลยจากภาพนี้ หมายถึงรูปคดี ปล่อยไปช่างมัน ไปโฟกัสคดีต่อ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป กระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ